สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดังนะคะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราสองคนเช่นเคยค่ะมีเรื่องราวแซ่บๆของเหล่าดารามาเมาส์คุณผู้ชมได้ฟังอีกเช่นเคยนะคะไม่รอช้านะคะไปที่ประเด็นแรกค่ะสำหรับสาวมะปรางนะคะ
ค่ะ
ที่ได้ออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้คือได้เลิกลากับหนุ่มโอบนิธิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งสาเหตุที่เลิกลากันนี่ก็คือไม่มีเรื่องราวของมือที่สามเนี่ยที่หลาย ๆคนเนี่ยเข้าใจคือมันมีข่าวลือว่าแบบสาวมะปรางเนี่ยแบบ
อืม
มีแบบหนุ่มรถแข่ง
อ่าที่ไปสนามบุรีรัมย์ตอนนั้น
หรือเปล่า อะไรแบบนี้ใช่ซึ่งสาวมะปรางยืนยันว่าไม่ใช่นั่นเองนะคะเอาเอาเป็นว่าเราไปฟังจากปากสาวมะปรางกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม
เคลียร์ชัดกับความสัมพันธ์ของมะปรางตอนนี้หน่อยค่ะมะปราง
ค่ะ ก็ <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
เออ
ก็คือไม่ได้ไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ทุกๆครั้งว่าจริงๆก็แบบมีปัญหากันเรื่อยๆอยู่แล้ว
มันใช้ระยะ
แค่แค่ตอนนี้เราไม่ได้เป็นไม่ได้แก้ปัญหาแล้วค่ะ
มันใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจนานไหมคะมะปราง
ก็ใช้ใช้ระยะเวลาประมาณ ใช้เวลาเวลาประมาณหนึ่งอยู่อะค่ะ เพราะว่าเราก็คุยกันมาหลายครั้งอยู่อะก็คือเราทั้งสองคนก็คือตัดสินใจกันดีแล้วค่ะ แล้วก็คุยกันด้วยความที่เรามีสติกันทั้งคู่ค่ะ ตอนแรก ๆ คือปังว่าไม่ว่าจะเป็นใครอะค่ะไลฟ์สไตล์มันก็ไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็พยายามมาเจอกันตรงกลางทำในสิ่งที่เขาชอบ เขาก็ทำในสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยปังว่ามันก็ผ่านในจุดที่เราทั้งสองคน happy กันมามากแล้ว แล้วก็เหมือนตอนนี้มันอาจจะแค่เป็นในจุดที่มันไม่สามารถไปต่อได้อะค่ะ
จริงๆพอปรับตัวแล้วมันไม่เป็นตัวของตัวเองเลยไหมหรือว่ายังไงอ่ะ
เป็นนะคะก็ทุกทุกอย่างที่เราไปทำเนี่ยเราก็พยายามเป็นตัวของตัวเองทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ของเขาหรือว่าเขามาอยู่ในพื้นที่ของเรา คือทั้งสองคนเราเรามีความสุขกันทั้งคู่ณตอนนั้นนะคะ
มะปรางถ้าขอย้อนกลับไปมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นยังไงที่รู้สึกว่าเราควรจะพอกันแค่นี้
อ๋อเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ยังไงที่จะพอกันที
หมายถึงว่าที่เราจะตกลงกันคุยกันนะที่รู้สึกว่ารู้สึกมันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนที่
มันมัน ก็น่าจะเป็นการคุยกันมาเรื่อยๆจนรู้สึกว่า มันอาจจะแบบปรับกันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า
อืม
ก็นานนะคะ เหมือนทุกครั้งที่เราทะเลาะกันเราก็จะปรับตัวกันทุกรอบทั้งคู่อะค่ะ แต่ว่าแค่แค่ตอนนี้อาจจะไม่สามารถปรับได้แล้วค่ะ
เพราะว่าหลายคนค่อนข้างตกใจกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นว่าที่ผ่านมามันค่อนข้างที่จะแบบตรงกันบ้างแล้วก็ไป
ค่ะ หนูก็ตกใจค่ะ
มือที่สาม
ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกันไหมครับ
คือการที่เราเลิกกันเราตกลงกันสองคนเท่านั้นค่ะ คือไม่ได้มีตอนที่เราคุยกันวันที่เลิกกันไม่ได้มีเรื่องคนอื่นเลยค่ะ
มันมันมีเรื่องของการ
เพราะว่าอย่าง เพราะว่าอย่าง
ตอนนี้ก็คือเลิกลากันแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะ ก็ยังพูดคุยใช่นะคะก็คือ
ยังคุยกันได้ ยังปรึกษาถามไถ่กันได้อยู่ยังร่วมงานกันได้อยู่
ใช่ค่ะก็คือจบกันด้วยดีนั่นเองนะคะอ่ะยังไงเราสองคนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวมะปรางแล้วก็หนุ่มโอบด้วยนะคะ
อืม ใช่ค่ะมาต่อกันที่สาวเบสท์รักษ์วนีย์คำสิงห์นะคะที่ตอนนี้เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าตอนนี้เนี่ยได้จบความสัมพันธ์กับหนุ่มตงตงแล้วเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะและตอนนี้เนี่ยได้ออกมาเผยว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับว่าตอนนี้ไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้แล้วขอ move on ดีกว่า
อ่า
เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากสาวเบสกันเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อหนูว่าเราพูดเรื่องเรื่องแบบปัจจุบันกับอนาคตดีกว่า ค่ะ
ก็คือณวันนี้ก็คือ move
ออนแล้ว
มูฟออนแล้วค่ะ
อะไรแล้วคนจับตามองเรื่องทีวีทีวีเป็นประเด็นอยู่เนาะอะยังไงคะเรื่องนี้อยากชี้แจงไงบ้าง
หนูอะไม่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 อยากพูดอะไรเยอะแล้วก็ก็ทุกอย่างก็อย่างที่ทุกคนทราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ
หลังจากวันที่เราบอกว่าเราโสดเราได้กลับมามีการพูดคุยกันหรือว่าไม่ติดต่อกันเลย
ไม่ค่ะไม่ได้คุยเลย
เป็นมองกลาง
จริงๆยังมีของที่อยู่ในบ้านหลงเหลืออยู่ไหมเบส
ค่ะ
ของของเขาในบ้านเรายังมีหลงเหลืออยู่ไหมอ่ะ
ไปถามเขาดีกว่าเขาเป็นคนเก็บหนูไม่ได้อยู่ตอนเขาเก็บค่ะ
อ่าตอนนี้เบสเป็นไงบ้างจิตใจของเบสเอง
อ๋อตอนนี้หนู happy มากค่ะเออตอนแรกก็คิดว่าจะเจอที่งานนี้นะคะ ก็ก็คิดว่าร่วมงานได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ติดอะไร
อันนั้นวันนี้ก็คือเราสามารถเจอเขาได้ไหมหรือร่วมงานกับ
เจอได้เจอได้
และเขาสามารถร่วมงานกับเราได้ไหมถ้าเราประเมินแล้ว
อันนี้ไม่รู้ค่ะต้องไปถามเขาอ๋อแต่ถ้าคุยส่วนตัวไม่ค่ะแต่ถ้าเจอแบบอย่างงานอย่างเงี้ยค่ะ เจอได้เจอได้
อะไรที่ทำให้เบส move on ได้
หนูก็ไม่รู้อ่ะหนูก็ move ไปแล้วอ่ะ
อ่า
แบบไม่ได้ไม่ได้เศร้าอะไร
อ่าลึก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 มันยังเจ็บเจ็บใจอยู่ไหมยังเจ็บอยู่ในใจอยู่ไหม
คือคนอ่ะ
ไม่ค่ะ เราโฟกัสปัจจุบันแล้วก็อนาคตแล้วค่ะ ดีกว่า
อ่ะสาวเบสก็ยอมรับเลยว่าตอนนี้เนี่ยก็จบลงแล้วนะคะ ก็คือยังร่วมงานได้แต่ว่าถ้าแบบเป็นการส่วนตัวเนี่ยขอไม่ดีกว่านะคะ แล้วก็เรื่องของของที่หนุ่มตงตงเนี่ยเอากลับไปหมดนักข่าวก็ถามว่าเอากลับไปหมดหรือยังสาวเบสเนี่ยก็ไม่ขอตอบเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสาวเบสไม่อยู่บ้านนั่นเอง
อืม ใช่ค่ะอ่าก็คือแยกย้ายนะคะต่างคนต่าง move on กันไปค่ะอ่ะหมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนครับโฟกัส
อืม ใช่ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลาเดิมห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะทางช่องเพจมาดามเมาและช่องทาง YouTube Madame Channel ค่ะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ